สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมานั่งในศาลาริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่สวนทิพย์ ของคุณทิพยา กิตติขจร สวนทิพย์นี้ท่านก็รู้อยู่ว่า เป็นสถานที่ซึ่ง เป็นที่น่าอวดแก่ชาวต่างประเทศ ที่ได้พบได้เห็น ว่า วัฒนธรรมในด้าน การเป็นอยู่ของเราเนี่ย เป็นอย่างไร ไม่ใช่อยู่ป่าอยู่เขาอยู่ถ้ำนะครับ คนไทยอยู่อย่างนี้กันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ แล้วก็ในวันนี้ ผมก็จะ มาทำเกี่ยวกับเรื่อง กับข้าวกับปลา เมื่อเรามาอยู่ในสถานที่ ซึ่งชวนให้นึกถึงอดีต
ครับ
เราก็จะต้อง มีอาหาร ในอดีต
ครับ
พี่ตุ๊กจำได้ไหมครับเมื่อคราวก่อนที่
ครับ
เราไป ทำเรื่องเครื่องชั่งตวงวัด
ช่างตวงวัดนะ ครับ ครับ
ที่บ้านของคุณ
นวรัตน์
นวรัตน์
ครับ
แล้วก็ติดค้างท่านผู้ชมอยู่ ว่าวันหนึ่งผมจะทำตำรากับข้าว
เออ
ของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ ซึ่งท่านเป็น ภริยาของเจ้าพระยาภาสกรวงศ์ พรบุญนาค เป็นผู้ซึ่งเขียนตำรากับข้าวเป็นคนแรก ในเมืองไทย
ครับ
ที่เห็นเป็นประจักษ์พยานอยู่นั้น ก็คือตำราแม่ครัวหัวป่า
ครับ
พี่ตุ๊กมีความสงสัยเรื่องคำว่าหัวป่ายังไง
สงสัยนะเขา คือคนก็สงสัยอยู่เลยว่า ทำไมหัวเป็นป่า นะฮะ
ไม่ได้สะหรือยังไง
ใช่
นะฮะ
หรือว่าหมายความว่าคนโบราณหรือคนป่าอะไรทำนองนั้นนะฮะ
ใช่อย่างนั้น
ครับ
อันที่จริง ป่านี้ มาจากคำบาลีว่าปากะ
อ่า
ปากะศิล แปลว่าศิลปะในการทำกับข้าวกับปลา
ครับ
หรือการประกอบอาหาร เมื่อมาพูดกันเป็นสำเนียง ว่าปากสินมันยาว
ครับ
นะฮะประเดี๋ยวฟังนึกว่าท่านมหาจะมาลุกขึ้นโต๊ะหุงข้าวต้มแกงฉันกันเอง
ครับ
ก็เลยลดลงมาท่านผู้หญิงเปลี่ยนท่านเลยเรียกว่าแม่ครัวหัวปาก
ปาก
แล้วก็เอาการันไว้ที่ตัวกอ
ครับ
ก็อ่านว่าแม่ครัวหัวปลา
อ๋อ
ทำยังไงถึงจะให้เป็นปากล่ะครับ ก็ต้องใส่ไม้เอก
ไม่ อ่าเพื่อเป็นเสียงเอก
ใช่ไหมครับ ให้เป็นเสียงเอก
ครับ
นี่คือที่มาของคำว่าแม่ครัวหัวป่า
ครับ
ไม่ใช่แม่ครัวหัวหยิกยุงหยองเหมือนกับคนป่าคนดอย
ครับ
นะฮะ ท่านเป็นผู้เขียนตำรากับข้าวทั้งฝรั่ง ทั้งไทย
อืม ครับ
แล้วเป็นตำรับตำราที่เขียนเอาไว้ในหนังสือ ที่เรียก ประติทินบัตรจดหมายเหตุ
โอ้ ทำไมชื่ออย่างนั้น
หนังสือนี้ออก ในสมัยรัชกาลที่
อืม
5ปีพุทธศักราช 2432 ตรงกับรศ
โอ้โหนานแล้วนะ ครับ
108ในหนังสือนี้นะครับบอกทุกสิ่งทุกอย่าง บอกเรื่องวิชาความรู้นะฮะบอกการทำนา
อืม ครับ
วันเดือนปีในภาษาต่างๆการค้าขาย
อืม
แบบแผนที่ควรรู้วรรณคดีโบราณ ที่สำคัญที่สุด
ครับ ครับ
วิธีประกอบอาหาร
โอ้ดีจังนี่ท่านได้แต่ได้มาล่ะหนังสือเล่มนี้
นี่ หนังสือเล่มนี้สำนักพิมพ์ต้นฉบับ
อืม
ซึ่งเป็นสำนักพิมพ์ที่ต่ออายุหนังสือเก่า
ครับ
พิมพ์ออกจำหน่าย ไม่ได้แพร่หลายหรอกครับนอกจากผู้ที่
อืม
ต้องการจะเก็บหนังสือเก่าซึ่งมันกรอบไปหมดแล้ว
ครับ
นี่นำเอามาใหม่
อืม
แล้วก็ตัวสะกดการันเป็นทุกอย่างเหมือนอย่างกับของเก่า
ครับ
เล่มนี้เมื่อปี 2432 ขายเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
พี่ตุลองทาย
เล่มสลึงพึงรู้ท่านผู้ซื้อนะ
2 สลึง
โอ้โห <chuckles> นี่พูดจริงๆนะ
2 สลึง นี่พูดจริงๆนะฮะ
ครับ ครับ
หนังสือวัดเกาะนั่นน่ะเล่มสลึงพึงรู้ท่านผู้ซื้อ
ครับปลาหนังสือหน้าวัดเกาะเพราะนักหนาครับ
นะ เพราะหนักหนา นี่นะฮะนี่เล่มละ2 สลึง
ครับ สองสลึง
เพราะฉะนั้นออกได้6 ฉบับ ม้วนเสือครับ
<chuckles> ถึงว่าจะ
ก็ยังมีอยู่แค่นี้แหละครับที่มานะฮะในนี้มีสิ่งสำคัญอยู่อย่างหนึ่ง
ลงขายเท่านั้นละม้วนแน่ ครับ ครับ
เป็นตำราการประกอบอาหารเรียกว่าแกงเผ็ดไก่
โอ้ครับ
แกงเผ็ดไก่ที่ตำรับของท่านผู้หญิงเปลี่ยนเนี่ย ก็คือต้นเขาของแกงป่า
ท่านไม่ได้ว่าอย่างนั้น
ใช่
แกงเผ็ด
แกงเผ็ดไก่นี่ครับ เป็นต้นเค้าของแกงป่าในปัจจุบัน
อ๋อ
คือไม่ใส่กะทิ
ครับ
แล้วก็ไม่ใส่ผัก
อืม
นอกจากพริกอ่อนโหระพา
ครับ
นะ ส่วนแกงเผ็ดไก่ที่เรารับประทานกับขนมจีนอะไรต่างๆนานาเนี่ย
จะเรียกว่าอะไรล่ะ
แกงไก่กับกะทิ
อืม
นี่เป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้เมื่อเรารู้แล้ว เราก็จะมาดูสิ ว่าตำรับ ท่านบอกไว้ว่าอย่างไง ท่านบอกไว้
ครับ
เป็นกลอนเลยครับ
แม่เก่ง
จะกล่าวเรื่องแกงไก่ให้วิถาน11สิ่งควรใส่เครื่องใช้การมีประมาณหนักเบาไม่เท่ากัน
เออ
พริกแห้งหนัก3 บาทสลึงเฟือง พริกแห้งหนัก 3 บาทสลึงเฟืองผมต้องแตกออกมาเป็นกรัมนะครับ
พริกแห้ง ครับ ครับ
เท่ากับ 50.625 กรัม
อ่า
นะฮะ
ครับ
ก็ได้เท่าที่ท่านได้เห็น
คือถือว่า15 กรัมเป็น1 บาท
15 กรัมเป็น1 บาท
ครับ
มีเฟืองมีไผ่ด้วยนะครับ
ครับก็หารลงไป
โอ้มีอะไรหลายต่อหลายอย่างเครื่องแกงนี่มี11อย่างนะครับ
ครับ ครับ ว่าไปว่าไป
ตะไคร้เครื่องหนักสลึงพึงจัดสรร กะปิหนัก2 บาทสะอาดครันเกลือนั้นเฟืองเต็มเค็มพอดีผิวมะกรูดพริกไทยสิ่งละเฟืองข่าไม่เปลืองหนัก2 ไผ่ใส่ตามที่เครื่องแกงเผ็ดบอกขานตามบานชีตราชูชี้ครบถ้วนควรจะจำ ลูกผักชียี่ราสิ่งละเฟืองไม่ยักเยื้องตามตำราอย่าถลำศีรษะหอม คือหัวหอมนี่แหละครับท่านเรียกศีรษะหอม
<laughs> ครับ ครับเออ
ศีรษะหอมหนัก2 บาทเป็นขาดคำกระเทียมซ้ำ6 สลึงเฟือง1 รา11สิ่งนะฮะ
อืม
ครบถ้วนจำนวนไขเอาเนื้อไก่ขึ้นชั่ง ล้วนมังสา
คือหมายความว่าหนังด้วย
ไม่มีกระดูก ไม่มีกระดูก
ครับ
นะฮะ
ครับ
11ตำลึง บอกไว้ไม่เคลื่อนคลา11ตำลึงนี่เท่าไหร่ล่ะ
เท่าไหร่
ดูสิครับเนื้อไก่เนี่ยนะครับ เนื้อไก่ ทั้งหมด มี ทั้งหมด660 กรัม
อ๋อครับ
ก็ตีซะว่า7 ขีดไม่ถึงกิโล
ครับ อ่า
ไม่มีกระดูกนะฮะนี่เห็นไหมฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ใช้น้ำมันหมูแกงนะ
อืม
ใช้น้ำมันหมูหนัก5 บาทราดแสดงมีน้ำปลา
อืม
ส่วน น้ำตาลเนี่ย
ครับ
ท่านบอกไว้เลยทีเดียวว่าน้ำตาลแห้งใส่แก้กร่อย อร่อยจริง หนักไม่มาก2 สลึงพึงกำหนด
โอ้นิดเดียว
ใครว่า ตำรับกับข้าวไทยไม่ชั่งตวงวัด
อา
แต่นี่ผมก็นำเอามาแสดงให้ท่านได้ทราบแล้ว ว่า
ครับ
มันมีการชั่งแต่เป็นชั่งแบบโบราณ3 บาทไพนะเฟืองสลึง บาทตำลึง
ครับ
เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็แตกออกมาเป็นกรัม
เป็นกรัม ครับ
แล้วก็
ใช้เครื่อง
มีเครื่องชั่ง
ครับ
เครื่องชั่งนี้ผมไปเอามาจากท่านเภสัชกรอาภาครับ
<chuckles> ครับครับ <chuckles>
อาภานี่ทำคุกกี้อร่อย
นะฮะ
เครื่องชั่งนี่มีไว้สำหรับ
เขาทำยานะ
ชั่ง เขาทำยาด้วย
ครับ
ทำคุกกี้ด้วยเราเอามาชั่ง
อ๋อครับ
<laughs> เครื่อง แกงซะนี่
เรียกที่เราทำนี่ไม่มีผิดเลย
ไม่มีผิดเลยครับ
ครับ
นี่
จะทด จุดทศนิยมกรัมบ้างนิดหน่อย
ก็นิดหน่อยเพียงปัดเศษเข้าไปเช่น
อาจจะผิดนิด ครับ
0.465 เงี้ย
ครับ
นะฮะเราก็ใส่เข้าไปว่า
ครับ อา
เป็น
ครับ
5ให้มันเป็นอย่างนั้น
ครับ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
เราจะทวนเครื่องแกงสักอีกทีดีไหม
ดีสิครับ
นะ
เอาอีกสักทีนะครับ
ทวนเครื่องแกงนะครับ
ครับ
ตอนนี้อย่าเอาเป็น
เอาไปเป็นก้อนเอาธรรมดา 11 อย่างนะ
นั่นนะฮะ เอาธรรมดานะครับ
ครับ
พริกบางช้าง3 บาทสลึงเฟือง ตะไคร้1 สลึงกะปิ2 บาทเกลือ1 เฟืองผิวมะกรูด1 เฟือง พริกไทยเม็ด1 เฟืองข่า2 ไผ่เท่ากับแว่นเล็กๆเนี่ยฮะลูกผักชี1 เฟือง ยี่หร่า1 เฟือง คั่วให้หอมซะก่อน ทั้งลูกผักชีทั้งยี่หร่า หัวหอมหนัก2 บาทกระเทียมหนัก6 สลึง1 เฟือง พอโขลกเครื่องแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนื้อไก่ที่หนัก5หนัก11 ตำลึงเนี่ยแหละนะครับ
อา
ก็660 กรัมเนี่ยนะครับ
ครับ
เรียบร้อยเสร็จแล้ว ก็ใช้น้ำมันหมูหนัก5 บาทเท่ากับ75 ซีซีนะครับ
ก็
75 กรัม 1 กรัมเท่ากับ1
นี่
ซีซี 75 ซีซี
อ้อ แตกเป็นซีซีเลยครับ
ครับ คราวนี้กระเทียมทุบบาทหนึ่ง
อา
ทุบทำไม พอเอาน้ำมันใส่ลงหม้อนะครับพอน้ำมันร้อนเอากระเทียมลงเลยทีเดียว
อ๋อนี่เจียวกระเทียมด้วยเหรอ
ตามไม่ต้องเจียวครับท่านบอกว่าทำให้มันกลิ่นหอมชูช่วยรสขึ้นมา
อืม ครับ
แล้วจากนั้น พอเอาเครื่องแกงลงละลายเสร็จเรียบร้อยนะฮะ
ครับ
ท่านว่าเอาน้ำล้างครกใส่ลงไป
โอ้โฮนี่คนโบราณแท้นะ
แล้วเราวันนี้นะเราน้ำล้างครกของเรานะใช้น้ำแร่นะแน่จะบอกให้นะฮะ
ใช่ <laughs>
น้ำล้างครกหนัก51 บาทเท่ากับ765 กรัม
ครับครับ
นะ นี่
ครับ
500กับอีกครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
เห็นไหมฮะ
ครับ
ข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่ง
ล้างครกนะฮะไม่ให้
ล้างครกแล้วเทลงไป
เรียกว่า ไม่ให้เหลือเศษเลย
ไม่ให้เหลือเศษเลย
ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องของ แกงเผ็ดไก่ในสมัยโบราณ
ครับ
เป็นตำรับของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์
ครับ
ประเดี๋ยวผมจะเชิญ ท่านผู้หนึ่งซึ่งเชี่ยวชาญในการทำอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารเหนืออาหารภาคกลางเนี่ยนะครับ
ครับ
เอามาเป็นผู้ทำให้เพราะว่าถ้าเราทำสองคนก็อาจจะ หม้อแกงมันอาจจะหล่นไปก็ได้นะครับ ประเดี๋ยวติดตามมาผมจะย้ายที่ไปอยู่อีตรงที่นอกชานซึ่งเป็นที่โขลกน้ำพริกแล้วก็ทำแกงเผ็ดวันนี้ แม่บ้านที่จะมาทำนั้นอย่างที่ผมเกริ่นให้ทราบก็คือ คุณสะอางคชเสนีครับ เมื่อเห็นนามสกุลท่านคงจะนึกว่าเข้ากับท้องถิ่น ในแถบสวนทิพย์ เพราะว่าแถบนี้ มอญทั้งนั้นเลยครับ แต่คุณสะอางไม่ใช่มอญนะครับเพียงแต่แต่งงานกับมอญนะ ก็ถือได้ว่าเป็นมอญ โดยร่วมสกุล วันนี้เราจะแกงไก่ ซึ่งผมกับพี่ตุนั้น จะรอรับประทาน
ครับ
ตามตำรับนั้นนะครับบอกว่าน้ำพริกแหลกสมหวังแล้วตั้งหม้อ
ตั้งแล้ว
ขอประทานโทษเผอิญหม้อนี่มันเป็นหม้ออย่างดีเอาเปิดไฟครับ
เปิดไฟหรือยัง
อัคคีก่อฟืนใส่ไฟเป็นแสงมีไฟไหมครับ
ไฟมีแล้วครับ
นะฮะ
ขออนุญาตใช้ของใหม่
น้ำมันหมู
ครับ
น้ำมันหมู5 บาทราดแสดงเอาลงเลยครับ
5 บาทนี่น้ำหนักนะครับ
ครับ
ไม่
น้ำหนัก5 บาทนะ
ใช่ราคา5 บาท
ไม่ใช่ราคา5 บาทนะฮะ แล้วก็ หัวกระเทียมนะฮะ
ครับ
พอน้ำมันร้อนเอาหัวกระเทียมใส่ลงไป เพื่อให้กลิ่นมัน หอม ร้อนอย่างนั้นน้ำมัน
เริ่มร้อนแล้วครับ
วันนี้ลมดีซะด้วย
ครับ
เสียงคลืนคลืนนี่ใช่ฟ้าร้องเรียมครวญนะครับ
<laughs>
หึงหึงใช่ลมหวนพี่ให้
ครับ
ฝนตกใช่ฝนครวญพี่ทอดใจนา
กระเทียม
หอมหรือยังครับ
หอมแล้วหอมแล้ว
ต่อจากนั้น ก็ เอาเนื้อไก่ใส่ลงไป
เนื้อไก่ครับห่อไว้อย่างดีเลยใส่ลงไป เรียกว่าเราทำอย่างดีนะฮะ
ครับ
กันแมลงวันกันอะไร
นี่ทำเหมือนนะประกอบเลี้ยงอาหารนักกีฬาเอเชียนเกมใช่นะครับ
สะอาดเรียบร้อย แล้วฮะโอ้ ครับ
เนื้อไก่ใส่ลงไปแล้วครับ
ครับ
ต่อจากนั้น แหมหอมขึ้นมาทีเดียว
รวนซะหน่อยครับ
รวนไก่แล้วก็ ใส่ น้ำพริกแกงที่ตำละเอียดแล้ว
ตำแล้ว
ใช้8คนตำนะครับเนี่ย
โอ้โห พลิกมาก
ครับ 8คนตำตั้งแต่อายุ 70กว่า
นะฮะ ตำราท่านพลิกมากจริงๆ ครับ
จนกระทั่งถึงอายุ20กว่าครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็ต้องรอชั่วครู่นะครับ นะฮะ กว่าจะ ผัดกันให้เข้าเนื้อ
ได้แล้วฮะ
ได้แล้วล่ะค่ะ
กันไหม
ครับ
เอาคราวนี้
ได้ค่ะ
ได้แล้วครับ
น้ำปลาลง
หมดนี่นะคะ
นะฮะ น้ำปลานี่หนัก5 บาทลงเลย
ค่ะ
โอ้โหช่างน้ำปลาเนี่ยนะ5 บาทครับ
นะนี่นะครับ นี่น้ำปลา15 5 75 น้ำปลา75ซีซี
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
75ซีซี
แม่ท่านคำนวณไว้เหลือเกินนะ
แม่ท่านบอกมาเรานี่เดือดร้อนในการที่จะต้องมาชั่ง นะฮะ
<laughs> ครับ เอาละครับแล้วไงล่ะครับ
ทีนี้ พอเสร็จแล้วน้ำล้างครกสิครับ
อ้าวตอนนี้ก็
อ๋อ
เอา
ถึงเวลาที่จะล่องล้างครก
ล้างครกฮะ
คือว่าโดยปกติ
พี่ตู้ล้างนะฮะ
ครับโดยปกติเนี่ยมันจะเปื้อนอยู่ในนี้ถ้าไปล้างก็เสียดายใช่ไหมฮะเขาจะต้องล้างครก
ครับ ครับฮะ วันนี้ใช้น้ำแร่นะ
ใช่ใช้น้ำแร่ล้าง
นั่นแหละครับ ทั้งหมดก็ น้ำล้างครกนี่ก็765
ครับ แล้วก็ย
ซีซี
กลงไปเทเลยใช่ไหม
เอาอีกนะฮะทั้งหมดอีกหมดหรือยัง
เดี๋ยวล้างใหม่
นะฮะ
เอาแค่นี้ก่อนนะ
เอาลงไป
โอ้โห
หนัก
ถ้ามัน
เอา
ไหมคะ
หนักอย่างนี้นะเนี่ย
ครับเอาลงมา เอาอีกครับ
เอาอีกสิครับ เอาล้างอีกเอา
ทั้งหมดมัน765ซีซี ขวดน้ำแร่นี่500นะครับอีกข้อนหนึ่ง
ครับ
หม้อนี้มีคุณประโยชน์มากนะครับ
ครับใส่ของมีประโยชน์ทั้งนั้น
ครับ
นี่ต้องเรียนวิชานกยกน้ำหนักด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เอาละครับล้างครกเสร็จเรียบร้อย
ฝาปิดไหมคะ
อันนี้นะฮะ
ครับ
ตอนนี้เอาฝาปิดให้เดือดซะก่อนครับ
ฝาปิด
เร่งไฟให้เดือดเลยนะครับ
เร่งไฟ
มันหอม
หอมแล้ว
ค่ะ
หอมจริงๆครับ
พอหอมตำราว่าไง
เดือดแล้วไหมฮะเดือดหรือยัง
เดือดแล้วค่ะ
เดือดแล้ว
เอาเดือดแล้วเอาพริกอ่อนใส่
อ้าวพริกอ่อนใส่
พริกอ่อน
นี่
ฮะ
เดี๋ยวตำราว่าไงอ่านตำราก่อน
ตำราเอาพริกอ่อนสิครับเอาพริกอ่อนใส่ลงใน
ครับ
โอ้สีสวยจังเลยค่ะ
หม้อ ใส่แต่พอควรงามตามประสงค์หนัก3
ครับ
บาท 2 สลึงพึงบรรจม
นี่ช่างแล้ว
รสนั้นส่งกลิ่นหอมพร้อมเครื่องแกง
ใช่ใช่
โหระพา
โหระพาครับ
นะ โหระพาหนัก บาท 2 สลึงแน่ ใส่หมดเลย
ไม่ใช่น้อยๆนะครับเนี่ย
หมดเลยทีเดียวไม่ใช่น้อยนะครับเนี่ย
ครับ
นี่คือผักฮะ
ครับ
ใส่ลงไปนะฮะ
ครับ
ใส่ให้ถึงตามกำหนดนะฮะบทแถลงใบมะกรูด นี่
ถึงว่าจะลืม
ต้องทำอย่างนี้ครับขยี้ขยี้ซะหน่อยหนึ่ง
ฮะ
แล้วก็ใส่ลงไปอย่างไม่ค่อยเต็มใจนักนะครับ
เอามาให้หมด
เนี่
โอ้โฮหอมจังเลยค่ะ
ย โอ้โหนี่นะครับ
ครับ
นี่เห็นไหม
ครับ
จากนั้น ตอนนี้สำคัญที่สุดใครว่า หวาน
เดี๋ยวครับ
ที่จริงนะครับเขาบอกเลยทีเดียวน้ำตาลแห้งใส่แก้กร่อยอร่อยจริง
ค่ะ
หนักไม่มาก นะฮะ2 สลึงพึงกำหนด
เท่านี้เองเท่านี้เองครับใช่ครับ
เท่านี้เองครับลงไปเลย
กำลังเดือดเลยขอราดข้าวสักหน่อยนะครับ
ครับเชิญนะ
เอาละครับ
เอาละครับน้ำหน่อยน้ำหน่อย
ราดน้ำหน่อยค่ะ
น้ำหน่อยครับ
โอ้โหทำไมสีมันสวยอะไรอย่างนี้
โอ้
อุ้ย ขอประทานโทษนะครับเอาตักในนี้หน่อย นะฮะ ผมถือไว้ให้ดีกว่า ง่ายดี
อย่างงี้ดีกว่ามั้งคะ
เอางั้นเอาเลยร้อนนะ
ไม่ร้อนค่ะ
โอ้โห มันน่ากิน
อ้าวคุณชายชิมอ้าว
เอาเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว เอาละครับ โอ้ย
ผมว่าคุณชาย
ครับ
แกงรสนี้ไม่เคยรับประทานมาก่อน
โอ้โหงั้นนะฮะ
ฮะ อร่อยไปอีกอย่างหนึ่ง คุณชายไม่ลองหน่อยนะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวลองครับ
จะบอกว่ายังไงดี จะว่าอย่างคนสมัยใหม่โอ้ยกลิ่นหอม สีสวยแมวมันอร่อยอร่อย
ไม่เอา
อร่อย
ต้องพูดยังไงฮะพอกินเข้าไปปั๊บร้องไงฮะ
อร่อย
อ๋ออร่อยอย่างนั้นนะ
อร่อยครับ
แล้วถ้าอร่อยยังไงไม่ทราบใช่ไหมฮะ
คือบอกไม่ถูกเลย
บอกไม่ถูก
ครับ
เพียงแต่บอกอร่อยก็กัน
มันเหมาะสำหรับที่บรรยากาศอย่างนี้นะฮะอยู่ศาลาอะไรพวกนี้นะฮะ
เนี่ย
เราฟังเสียงเรือหางยาวเนี่ยเหมาะ
ครับ
ครับ
เหมาะมากเหลือเกิน
เหมาะครับ
แล้วก็สถานที่ที่เรามานี่ ก็ เหมาะซะด้วยทีเดียว
ครับร่มรื่น
นี่ก็จะต้อง ให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าที่สวนทิพย์เนี่ยก็มีอาหารขายด้วยนะครับ ตอนมื้อกลางวันมื้อค่ำก็มีที่นี่ครับที่สวนทิพย์นี้ มาจนสุดนะครับ เราจะเห็นป้ายเลยสวนทิพย์ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลย
ครับ
นะเลี้ยวเข้ามาได้เลยพอเห็นป้ายปั๊บเลี้ยวเข้ามาได้ทันที วันนี้ เราก็ได้เห็นแกงเผ็ดไก่ตามตำรับโบราณที่เรียกว่า เป็นต้นตำรับของแกงป่าในปัจจุบันนี้ แล้วอร่อยครับคราวหน้ายังจะมีอีกครับคือแกงไก่ใส่กะทิครับตำรับท่านผู้หญิงเปลี่ยนครับวันนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ